ปิดตำนาน
ค่ะ
27 ปีตีสิบ
เฉพาะตีสิบอ่ะ27
ยังไม่รวมสี่ทุ่มสแควร์
ใช่ เรากำลังพูดถึงเมื่อวานที่มีการประกาศออกมานะคะ ของคุณวิทยวัฒน์สุนทรวิเนศค่ะ
40 ปีที่โลดแล่นแดนโทรทัศน์ วิทยวัฒน์ขอเกษียณหยุดสวนเส หยุดรายการ 27 ปีตีสิบเดย์จึงขอ say goodbye ปลายพอยอตีสิบเดย์เทปสุดท้าย 30 พฤศจิกายนนี้ไม่ไปต่อ ไม่มีดราม่าอะไรนะจ๊ะ ก็พูดง่ายๆคือเกษียณตัวเองก็ 70 แล้วอะทำมา 40 ปีแล้วอะเนาะ
อืม
อ้อมแหละอ้อมอยู่วงการมากี่ปีละ
อันนี้ถามด้วยน้ำเสียงสนใจหรือน้ำเสียงอะไร
ไม่ดราม่าอะไรนะจ๊ะ
โอเค
<laughs> เหมือนกันไงจ๊ะ
เดี๋ยวนะอ้อมบอก30กว่า30กว่าอ้อมก่อนปี33อ่ะ
เราคือลูกแก้วปีอะไรถูกไหม
33
ซึ่งก่อนเราคือลูกแก้วเราแสดงก่อน
เราคือแสดงก่อน
ไอ
ห้าวเล็กๆน่าจะปี31หรือ34ที่เริ่มเข้ามาทำงาน
ห้าวเล็กๆ แต่ผมขอบอกว่าสี่ทุ่มสแควร์หรือตีสิบอ่ะมัน
ทำไม
มีความอะไรก็ไม่รู้ที่มันมีความเกี่ยวพันกับมันมีความเกี่ยวพันกับชีวิตมัน
ชีวิตเหรอ เราโตมากับเขา
เมื่อก่อนมันเป็นไลฟ์สไตล์เลยนะคือถึงเวลา เมื่อก่อนมันมีความว่า
พอคืนวันนี
ถึงเวลาแล้วเราต้องดูสิ่งนี้
้เราจะรอดู
ทั้งประเทศดูอ่ะ
เพราะเราจะดูว่าแขกรับเชิญเป็นใคร และเขาจะคุยอะไร และส่วนใหญ่คนที่ไปแขกรับเชิญของเขาอ่ะในช่วงเวลานั้นอ่ะจะเป็นคนที่ถ้าเป็นนักร้อง
ที่เป็นที่สุด
มันจะมีผลงานอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของที่สุด ใช่แล้วคือดูปุ๊บแล้ววันรุ่งขึ้นก็คุยเรื่องนี้ทั้งประเทศอย่างเงี้ยเข้าใจไหมเมื่อก่อนมันยังมีสิ่งนี้ซึ่งอารมณ์แบบนี้เดี๋ยวนี้มันหายไปแล้วนะมันไม่มีอะไรที่เราดู
<laughs> เพราะเดี๋ยวนี้เราดูเมื่อไหร่ก็ได้ไง
มันไม่มีอะไรที่ทำพร้อมๆกันทั้งประเทศแบบดูพร้อมกันทั้งประเทศ
เมื่อก่อนจะดูละครอ่ะยังต้องแบบหยุด รถไม่วิ่งจริงๆอ่ะเพราะว่า
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะไม่มีละครเรื่องไหนที่อวสานแล้วถนนโล่ง
มันดูซ้ำได้ไงคะมันมีภาพที่ซ้ำได้และเผลอๆดูไปพร้อมๆกันต่อให้คุณไม่ดูที่บ้านไม่ต้องดูซ้ำแต่คุณดูออนไลน์คุณอยู่ตรงไหนคุณก็ดูได้ไง
เมื่อก่อนแบบมีมวยบางแมตช์มีฟุตบอลบางครั้งมีละครมี
บางเรื่อง
หรือมีแขกรับเชิญบางคนของรายการที่ทำให้ถนนทั้งเมืองโล่งได้อะ
ถูก ถูกขนาดไปเที่ยวที่เที่ยวยังต้องเปิดละครเลยตอนนั้นน่ะ
ถูกต้อง
ยังต้องเปิดนะฮะ
หรือแบบเอามากินข้าวที่นี่ก็ได้นะพรุ่งนี้จะเปิดมวยให้ดูในร้านอย่างเงี้ยถ้าไม่มีต้องเอาทีวีมาต่อนะไม่งั้นไม่มีคนมากินข้าวอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้พวกนี้หายหมดเลยอะสิ่งนี้หายไปหมดเลย
โอ้โห
Green Morning Show.